ใจเย็นให้ตัวเบาๆขึ้นมาช่วยเทไปก่อนเนี่ย โอ้ยทีมรูปเยอะเว้ย ไอ้พวกเงินกู้รูปเยอะเว้ย เทไปก่อนก็ได้น่ะเทลงน้ำไปก่อนใจเย็นใจเย็น เคาะเคาะหน่อย
มันไม่ลง ที่เดี๋ยวจะลงเอาไปทิ้งล่าง
เดี๋ยวมันหยิบลำบากใจเย็น
ไป
ให้ไปเลอะในวัดเลย
เดี๋ยวระวังนะ
<laughs>
เอาเทเลยเทเลย
ต้องเทว่ะ
ระวังระวัง
แก้เกมแล้วหมวกมันในร้านมีเยอะแยะไม่เอา
รับหน่อยรับหน่อย
รับแล้วกูรับแล้ว
เราจะรถเขาก็พอ
เออระวังรถ
ไป
เฮ้ยหลายคันนะ รถอะไรคันนะไม่ใช่น้อยๆนะรถเล็กไปเท่าไหร่รถใหญ่เขานะไม่ใช่ไปปล่อยลงกระจกเขาแตกฮาเลยนะ
กลับบ้านเลย
พี่ทีมมองไม่เห็นหน้าพี่ทีมเลยว่ะโอ้โห
ว่าเราถอยรถคันนี้
ได้เดี๋ยวเลย
ใจเย็นใจเย็นพี่ทีม
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
ระวังตะปูระวังตะปู
ไม่มึงจะหล่น
วางปูวางปู
ตะปูเจ๊เมื่อกี้
รุ่นบางกรอบ กรอบนอกรุ่นใน
อันนี้ตะปูเยอะแล้ว
ตะปูตะปู
จับริมๆ
ไอเกมมึงกู้เรียนมันอ่ะ
เอานี่มาให้พวกมึงจับก่อนดีกว่า
เดี๋ยวรอรับมา ตัน
โธ่
ขาสั้นขาสั้น
ไหนอ่ะ
หมวกมีก็มาใส่กัน
ทำหนึ่งวันหนึ่งใจเย็นลูกพี่
เฮ้ยกูลืมตรงไหน
ขอทิศ
เฮ้ยเขาบอก
ไม่เห็นแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกูดูตะปูก่อนมา
ไม่หลัง เอาไปเดี๋ยวมันตะปูนะ
ค่อยๆ
รับตรงนี้หน่อย อะไรนะ
เดี๋ยวมายืนตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย เริ่มใหญ่เรื่อย
ใหญ่ขึ้นเรื่อย
เนี่ยคนยืนนะพวกขาดเดียว
มีปวกปะวะแถบนู้นอะ
บวกกันนะ
แถบนี้มีปวกไหม ไม่มีเว้ยเอาไปไป
อยู่ขาสั้นอ่ะ พี่ก็ดูดิ
ขาสั้นเด็กทำอยู่คนเดียว
ผมจะหงาย ได้ปะ รับหน่อยรับหน่อยได้
ไปเดี๋ยวกูตกน้ำ
ถ้ารับไม่หงายอ่ะ
นี่ไอ
เอาไหนครับอาจารย์
เนี่ยเสานี้ไปก่อน เออส่งเสาเพิ่มไปก่อน
มาที่ไหน
ตรงเท้าด้วยเนี่ย
กูยืนไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ซ้ายกันน้ำขวากันน้ำ
เท้านู้นนู่นอ่ะเท้านู้นอ่ะเออนั่นด้วยเอาไปเลยส่งไปก่อนส่งไปก่อน
ตัวไม่เหมือนเมื่อก่อนไอ้เหี้ย
ส่งมาส่งมา
เดี๋ยวไปปูข้างบนเดี๋ยวไปปูข้างบน
เล่น เล่นได้อยู่ไอ้เหี้ยตอนนี้ตัวใหญ่เก็บสมดุลไม่ได้นะ
ปึ๊บผมไม่ไหวแล้วมึงอ่ะ อีกเกิน
เออเดี๋ยวส่งรูปให้แม่ดูแม่ได้ภูมิใจ ที่บ้านไม่เคยเลย <laughs> โดนบ่นทุกวันแม่บอก บ่นจัง ช้าๆใจเย็นกูก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรเหมือนกันนะเฮ้ย พี่ไม่เทลงน้ำไปล่ะ กูละเหนื่อยใจจังลูกกู
โอ้ยโอ้ย
มีจิ้มไม้มัน
เหยียบดีๆเหยียบดีๆ
บางนะกูเหยียบมัวซั่ว
เออ
วับวับแน่
เออ